ก็ใน โอกาสของการฟัง ธรรมกัน ก็เป็นการ สั่งสม บารมีธรรมให้ เจริญยิ่งขึ้นไป ถ้าเรา ไม่ได้รู้ธรรมะ ไม่เข้าใจธรรมะ แล้วก็ไม่ปฏิบัติธรรมะเนี่ย แน่นอนว่าภูมิ ภูมิจิตนั้น คติ กำหนดไม่ได้เลย เพราะอะไรทราบไหม เพราะเราอาจจะเห็นผิด จากความจริง หรือ เราอาจจะลุ่มหลงอยู่ กับความเกิดแก่เจ็บ ตาย ดีไม่ดีเราอาจจะ สร้างทุกข์โทษเวรภัยขึ้นมา บางคนกว่าจะรู้ก็สาย ที่จะแก้ไขได้ บางคนก็ต้องเกิดความวิบัติก่อน จึงรู้สึกว่า อืมมันไม่ใช่ทางนั้น หรือบางคนก็ ทุกข์ จนต้องฆ่าตัวตาย หรือ เกิดเป็นโรค เครียดขึ้นมาจนถึงซึมเศร้า หรือถึงให้เจ็บป่วย ก็เป็นไปได้หมด ก็ความทุกข์ มีหน้าที่ไว้ขยี้ใจนะ ถ้าเราไม่เข้าใจนะ แต่ความสุขเป็นตัวบำรุง ปลอบประโลมใจให้เราได้อยู่ อย่างมีความสุข มีความเป็นปกติมีความอิ่มเอิบเบิกบานร่าเริง คนถึงดิ้นรนไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวลำบาก ใช้ความพยายามสู้ชีวิต เพื่ออะไร เพื่อหนีออกจากทุกข์ จะได้อยู่สุขสบาย นี่ประการที่หนึ่ง จะได้หนีออกจากทุกข์ เพื่อให้พ้นจาก การถูกรังแก ถูกข่มเหง และหนีออกจากทุกข์เพื่อ ได้รับอิสระ ของชีวิต ท่าน พระองค์ตรัสไว้นี่ชัดมากว่า ถ้าเราไม่เจริญสติ ไม่อบรมจิต ไม่พิจารณาเนี่ยเราจะไม่มีวันรู้ทุกข์และจะเกิดปัญญาแห่งการออกจากทุกข์ อาตมาก็เหมือนกัน ถ้าอาตมาไม่มาทางสายเอกนี่นะ อาตมาก็วนไปวนมา วนมาวนไปหลงทางไปวกกลับมา แล้วก็แวะไปเรื่อยถามไปเรื่อย สุดท้ายกลับมาที่เดิม จริงๆเดินหลงทางหนึ่ง ไปผิดทางอีกหนึ่ง เขาเรียกคนไม่รู้ทางไม่รู้เส้นทาง ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีอริยมรรคอริยผลเดินยังไงก็หลงเชื่อเถอะ อาตมาบอกว่าที่อาตมาเป็นพระอยู่ได้ทุกวันนี้ ไม่ใช่เพื่อสนองกิเลสแล้วมันหมดเวลาแล้ว เราเคยเป็นทาสกิเลสมาไม่รู้กี่ชาติภพ แม้แต่ชาตินี้กว่าเราจะหลุดออกมาได้ มันไม่ง่ายนะ มันไม่ง่าย ก็ดู แต่ละคนที่ยังวุ่นวายว้าวุ่น ทุกวันนี้ จิตเคยสงบไหมล่ะ เอาง่ายๆเลยอยากมีความสุขแต่ถามว่าจิตน่ะสงบบ้างไหม กุศล วันวันหนึ่งมันเกิดกี่ครั้ง อกุศลเกิดกี่หนถ้ามาวัดกันขึ้นตราชั่งนะ จิตนี้สอบตกเลย และชีวิตของเราเองก็ มีแต่ความทะเยอทะยานมีแต่ความหลงไปกับ ชื่อเสียงเกียรติยศอำนาจเงินทองทรัพย์สินสมบัติมันเป็นของลวงตาเป็นของล่อใจเมื่อใครได้มาก็ต้องไปนั่งเฝ้านั่งห่วงนั่งหวง แล้วก็ยังมีการแย่งชิงกันอีกชั้นหนึ่ง มีการอิจฉาริษยาบางทีบ้านไม่เป็นบ้านแล้วเมืองไม่เป็นเมืองพี่ไม่เป็นพี่น้องไม่เป็นน้อง โยมว่าเกิดจากอะไรเหตุนั่นนะ ก็นี่ไง การแข่งแย่งความอิจฉาความริษยาการไม่รู้จักพอไง เกิดขึ้น กามก็เรื่องหนึ่งแล้ว กว่าจะพ้นมาได้จากกามในวัยหนึ่ง แต่พอถึงอีกจุดหนึ่งอะ เกียรติอีกอะ อำนาจ ฐานะ การเงินการทอง ทรัพย์สินสมบัติ เราก็ต้องการความมั่นคง พอได้มา อายุเราปาไปเท่าไหร่ เหตุผลที่เราใช้มาทั้งหมด <coughs> เวลาก็หมดไปตามเหตุผลนั้นเหมือนกัน และสิ่งที่ได้มานะ ไม่ได้การันตีว่าเรา สำเร็จชีวิต ที่พ้นทุกข์ ไม่ได้การันตีว่าเราพ้นทุกข์ แต่พ้นจากความลำบากความหิวโหยความเหน็บหนาว การเป็นอยู่เนี่ยอันนี้ใช่ อาจจะใช่หรือใช่ ฉะนั้นต้องดูว่าระหว่างเปลือก ชีวิตกับ ชีวิตจริงเนี่ย โยมเลือกอะไร ถ้าเอาเปลือกชีวิตโยมก็จะได้ สิ่งที่ฉาบฉวยสิ่งที่ประโลมสิ่งที่ มอมเมาเรา สิ่งที่ทำให้เรา รู้สึกรู้สึกดีกับ ความมีความเป็น จนถึงว่าความเพ้อเจ้อ แต่ชีวิตจริงเนี่ยไม่มีคำว่าเพ้อเจ้อ ไม่มียืนยันว่าไม่มีคำว่าเพ้อเจ้อหรือเพี้ยน หรือเห็นผิดจากคลองธรรม ไม่เลย เมื่อเป็นเช่นนี้ ใครที่หลงเปลือกชีวิต ฝ่ายเดียวนะ อาตมาบอกเลยคนคนนี้ ไม่ได้พบแม้แต่คำว่าความสงบ อย่าพูดถึงว่าความสุข ที่เกิดจากจิตเลย เราได้จากสุขชั่วขณะที่มาประโลมมาปรุงแต่งมายั่วยุ มาฉาบทาเรา เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย เห็นว่าตอนวัยรุ่นนะวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวเราก็ได้สิ่งนี้มาใช่ไหม เราก็บอกมันสุขเราก็เที่ยวเล่นดื่มอาบกิน ไม่สนใคร แต่พอโตขึ้นใหญ่ขึ้นมาเป็น ชีวิตจริงๆขึ้นมา เรากลับเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นเวรเห็นภัยเห็นกรรมของตัวเอง มันไม่ใช่สนุกแล้วอาตมาไม่เคยมองชีวิตเป็นเรื่องสนุก ตั้งแต่ เข้าใจธรรมะ จริงๆ มันไม่มีอะไรต้องเพลิดเพลิน และไม่มีอะไรให้เราต้องหลงติดอยู่กับภพที่เวียนเกิดแก่เจ็บตายที่ไม่พ้นทุกข์ หลายคนชอบบอกว่าความสุขอยู่ที่อนาคตเนี่ย แก่ตัวไปฉันจะมีความสุขแก่ตัวไปฉันจะอยู่สบายฉันมีเงินมีทอง ขี้หกทางเพ แก่แล้วสิมีไร เจ็บขาเจ็บแข้งปวดเอวปวดหัวปวดเนื้อปวดตัวปวดไปเม็ด พลือที่นี่แก่แล้วตาก็ไม่เห็นหูก็ไม่ค่อยได้ยินฟังก็ไม่ค่อยออก เดินก็ไม่ไหว เสี่ยวไรมาชุก บอกที่ เอาไรมาชุก เราคิดได้ แต่ว่าความจริงมันไม่ใช่ เออพอแก่ตัวลงมาแล้วพลือแล้ว บนนะทีนี้บนว่า ไม่ค่อยบายทีนี้ เออที่ลุกที่เดินที่นั่งก็ไม่ไหวเพิ่นว่า พาไปที่อยู่นะ จะไปไหนที่ก็โอ้ย เป็นอย่างไรจึงโอยเนาะเจ้านี่โอ้ย มันเฒ่าเด้เพิ่นว่าบ่เฒ่าบ่ เอา บ่แม่นที่มีความสุขบ่ห่วยเงินก็มีแล้วเงินคำกำแก้วเพิ่นมีเบิดเลยเด้ ยังปวดคิ้งอยู่บ่ว่า เออมีเงินมีทองแล้วยังมาปวดตัวอยู่หรอ ห่วยมันบ่เกี่ยวเด้ เฒ่าก็คือเฒ่าแก่ก็คือแก่เด้ อาหารเต็มโต๊ะปวดฟันมันยำได้บ่จะว่า เออ อาหารเต็มโต๊ะเนี่ยถ้าปวดฟันนะโยมว่าโยมจะมาเคี้ยวได้ไหม เอาดิ โอ้ยห้าดาวหกดาวไปแปดดาวด้วยเอาสิบแปดดาวด้วย โอ้ย นั่งมอง รวยแต่กินไม่ได้เด้ มีทุกอย่างแต่ลุกไม่ไหว เอาที่ความสุขเมื่อก่อนไม่มีขนาดนี้แต่เดินได้ไปไหนได้วิ่งได้ลุกได้จะกินอะไรก็ได้ แฉบแฉบแฉบร้อยร้อยร้อย อร่อยอร่อยเดี๋ยวนี้ กลืนน้ำนี่ก็ต้องค่อยๆบรรจง มันจะสำลักเอามันจะตีบแล้วมันคอ กระเพาะมันก็เหี่ยวแล้วเกิดหนังก็เหี่ยว จะเอาสูตรไหนมาชโลมผิวล่ะ เอาที่คนเจ็ดแปดสิบเนี่ยแน่จริงมาชโลมดูอาตมาจะดูอาตมาจะซื้อมาทาด้วยเอา เอาคนเก้าสิบมาพรีเซนเตอร์ให้หน่อยที่ว่าไหนบอกสูตรดีมาที่ ฟื้นตัวไปในสามวันห้าวันเจ็ดวันสิบห้าวันมา เอาของจริงมาเลยตากแดดตากฝนมานี่หน้าดำคล้ำเครียดเหี่ยวย่นมาเนี่ย แต่มาว่า กู้ยากเด้ มันลึกเด้ เซลล์มันตายเด้ เออที่กะเกิดขึ้นมาเนี่ยเซลล์เราเนี่ยมันตายมันแก่เด้ เนี่ยโยมรู้ไหมในเลือดเรามันมีเซลล์อะไรบ้าง โอ้โห เยอะไปหมดนะ แต่มาบอกเอาละ วันนี้เราอยู่ พรุ่งนี้เรายังไม่รู้ว่าเรา จะหายใจแม้คืนนี้ เราจะหลับไปก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะตื่นไหมเพราะเมื่อคืนก็มีคนไม่ตื่นเยอะเลย นอนจนลืมตื่นเนี่ยสบายตัว หมด ภาระหมดหน้าที่ หมดความรับผิดชอบตายเด้เอาได้พักอีหลีเด้ทีนี้ โอ้สบายทีนี้ นั่นไงอย่าว่านั่งกินนอนกินสบายหรือ งั้นไปถามคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตดูดิ จะไปไหนเขาหิ้วเขายกเขาหามเขาแบกไปเนี่ยถามว่าสบายไหม เมื่อก่อนเราแบกของเดินไปว่าหนักยังสบายกว่าให้เขาแบกเรานะ เอาโยมเลือกสิ มีครบทุกอย่างแต่ลุกไม่ไหวยืนไม่ไหวเดินไม่ไหวนอนก็โอยกินอะไรก็ อืมไม่มีรสชาติ ฝืนเคี้ยวก็โอ้ฟันบ่มีเด้ ไม่ได้เอาฟันเคี้ยวได้เอาเหงือกยำได้บ่ว่านั่นนะเขาใช้เครื่องบดเด้ โอ้ยเป็นได้สิตนเพิ่นว่า ตกลงเอาเครื่องบดเลยนะป้า อะไรอะไรก็ต้องบดผักก็ยังบดป้า นี่แหละเนาะที่บอกหยอดน้ำข้าวต้ม กินโจ๊กทุกวัน แต่มาไม่ได้พูดเล่น โยมว่าหมูชิ้นหนึ่งเคี้ยวได้เหรอ หั่นซอยเล็กๆกว่าจะได้กิน บางทีไม่ได้ต้องปั่นนะ จะกินอะไรต้องผ่านเครื่องปั่นหมดเลยโอ้ต้องแหลกเหลวก่อนถึงจะผ่านคอลงป้า โยมลองนึกตอนนี้โยมเห็นแล้วโยมก็ยังเอาเข้าปากเคี้ยวและกลืนร่างกายก็ทำงานไป ย่อยสลายไปถึงแล้วก็ขับถ่าย อันนี้ถ่ายก็ยากกินก็ยาก ปะ ชีวิตมันเจอของยากนะทีนี้ เอาไม่เชื่อลองเจ็ดสิบแปดสิบดู อาตมาเคยถามหลวงปู่แต้แล้วหลวงปู่แต้บอกมึงสิหูเองดอกขึ้นมาดิ แมนโบปูเท่าเป็นยังไงเนาะถามเพิ่นเด้ หลวงปู่ถ้าแก่แล้วจะเป็นยังไงถ้าไม่เชื่อถามโยมสวัสดิ์ดู โยมสวัสดิ์บางทีก็ใส่หัว แต่เจ้าคุณ ให้หวังตายแน่แต่ตายวันไหนไม่รู้ ตาย ลุกขึ้นนี่พับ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 เหมือนไก่ตีปีกแล้วหาคู่เลยอียังบับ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 โยมนึกเห็นไหม เออ ถลาไปอีกข้างหนึ่งนะแต่ไม่มีคนรับ เออถ้าหนุ่มสาวขึ้นมาโอ้ยรับ ชื่นใจ แต่พอแก่ตัวมาถลาแบบนั้นอารมณ์ตายเด้ โอ้ยบ่มีตาบ่ ไม่มีใคร กอดอยู่ในอ้อมแขนเด้ เอ้าโยมลองไปดิเดินไปที่กลางคนเดินแล้ว เจ็ดแปดสิบแล้วทำแบบถลาไปหาใครหน่อย ไม่มีอ้อมแขนใครจะโอบรัดแล้วก็มองตาเหมือนพระเอกนางเอกที่กำลังจะล้มแล้วก็ action ท่านั้น ตากระพริบปิ้งขึ้นมาอันนี้โยนลงดินเลยล่ะ ตายกับเจ็บเนี่ย ทีนี้ลุกยากเนี่ย เด็กล้มนี่ปัดลุกโตผู้ใหญ่ล้มปัดลุกเจ็บ แต่พอคนแก่เนี่ยล้มลุก ตายนะ เป็นตายตอบไม่ได้กระดูกหักกี่ท่อนยังตอบไม่ได้ โยมเห็นไหมเด็กที่ล้มกลิ้งอยู่กี่รอบ กระดูกหักไหม ถ้าหักว่าเราหักไหมนั้นตั้งแต่กี่ท่อนแล้วตอนเป็นเด็ก เอา ตอนเป็นเด็กกับตอนโตขึ้นมาเนี่ยเราเป็นเด็กเราล้มมากกว่านะ แต่มานับไม่ได้กี่รอบแล้วล้ม สิบยี่สิบรอบไม่น้อยไปนะ ดีไม่ดีกลิ้งเองตีลังกาเองด้วย กระโดดกำแพงสูงสูงสามเมตรสองเมตรกว่านะ ปีนต้นมะต้นไม้เก็บปักเกี้ยชมพู่นะได้หมด ฝรั่งได้ เออ ลงน้ำว่ายน้ำกระโดดดำน้ำได้หมดวิ่ง สุขภาพนะมันมีค่ามากที่สุดนะ ยิ่งกว่าทองคำนะ เพราะอะไรเพราะหมดแล้วหาไม่ได้เลยนะ ถ้าโยมรวยโยมซื้อเพิ่มได้นะ แต่สุขภาพรวยก็ซื้อกลับมาแบบเดิมไม่ได้ถ้าแบบได้นะมานึกถึงตอนกินอ้อยสมัยก่อนฉันอ้อย จับมาเนี่ยท่อนยาวๆนี่เอาหัวเข่าหักปุ๊บโอ้โห โชว์อีกตั้งเอาศอกฟันปุ๊บหักคือ จับเข้าปากฉีกรึบโอ้ลำอ้วนๆนะ โอ้ ไม่ปาดปากเคี้ยวงอบงอบ น้ำหวานย้อยกลืนกรุบคายทิ้งพับโอ้โห น้ำแข็งเข้าปากแล้วกรึบ ลั่นอยู่ข้างใน เดี๋ยวนี้ไปยืนข้างบอกเขาเคี้ยวกรึบเสียวปั๊บ ปะ มันเป็นไอ้อย่างก็ ผู้หนึ่งเขียวผู้หนึ่งเสียวแท่นเนี่ย มะขามคั่วเนี่ยแต่มาฉันมาเป็นถุงแล้ว คั่วคั่วแต่กรึบ เดี๋ยวนี้ แค่เห็นมะขามคั่วก็ฟันโยกแล้วโยมเอ้ย อ้อยนี่อ้าปากกว้างไม่ได้ขากรรไกรมันงะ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 มันมันเข้าไม่ไหว เออ แปลกเนาะเมื่อก่อนเราอ้าได้กว้างเดี๋ยวนี้พออ้างักงัก เคี้ยวถั่วยังกลัวเดี๋ยวนี้กลัวฟันแตก พอไปอุดมาแล้ว เออ น้ำแข็งเนาะเสียวปะ บางทีน้ำร้อนยังเสียวเลยนะ ไปทำรากฟันครอบฟันมาแล้ว ผสมกันหมดฟันแท้ฟันเทียมฟันปลอม ไม่รู้ไผเป็นไผได้ยังไง เออ มันไม่ใช่เอาไว้เพื่อความว่างามเนี่ยนี่เอาไว้ย่ำเนี่ยเอาไว้ย่ำเอาแควไว้ย่ำเนี่ย ไว้เคี้ยวไว้บดเนี่ย มันมาเป็นฟันงามเนี่ย ใส่ไม่ใช่เพื่อคำว่างามเนี่ย นี่ไง ถึงบอกว่าถึงเวลาเนี่ยเราจำนนด้วยเวลา จะมีอะไรก็ตาม เวลาของเรากำลังหมดลงเหมือนน้ำมันตะเกียงกำลัง แห้ง พอหมดน้ำมันก็ หมดแล้วน้ำมันอายุดับ จบ ทีนี้ก็มาพูดถึงสาระว่าตอนมีชีวิตอยู่ เหตุอีหยังเนาะเจ้า เจ้าได้ทำอะไรเนาะระหว่างความดีระหว่างบุญกุศล ระหว่างมรรคผล บอ มีแต่หาอยู่หากินเด้ เลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมียให้โตเด้ เออ ถ้าเท่าตรงนี้นะสัตว์ก็ทำได้ ไม่ได้สูงกว่าสัตว์นะถ้าพูดแค่จุดนี้นะ สัตว์มันก็เลี้ยงลูก มันก็ให้น้ำนมลูกมันก็หาเหยื่อดูนกเอาเหยื่อมาป้อน ต่างกับคนไหม ไม่ต่าง แต่คนกับสัตว์ต่างกันที่กตัญญูคุณธรรมศีลธรรมและปัญญา สัตว์เขาก็เลี้ยงเขาได้ เขาอยู่ได้ เขาก็ล่ากันอยู่ตามภาษาเขาหรือกินผักกินหญ้า เห็นไหม เขาอยู่ในป่าเขาได้เขามีอาหารของเขาเขาทำหากินของเขาในรูปแบบของภูมิเขา เราบอกว่าสัตว์ต่ำกว่าเราแต่เราเนี่ยยังไปเบียดเบียนเดรัจฉานเนี่ยใครต่ำกว่าคิดให้ชัดนะ ถ้ามันพูดได้มันถามเจ็บนะ มนุษย์ผู้โอหังทั้งหลายผู้อวดตัวเป็นผู้ดีผู้ประเสริฐทั้งหลายเหตุใดพวกเจ้ามาเบียดเบียนภูมิที่เราต่ำกว่า เราไปเบียดเบียนท่านหรือ เราเคยด่าท่านหรือ เราเคยไปฆ่าท่านหรือ เราเคยทุบตีท่านหรือ เราเคยขโมยของท่านหรือ เราเคยรู้จักท่านหรือก็เปล่าเลยเหตุใดท่านมาเบียดเบียนเราภูมิของมนุษย์ ในยกว่าสูงกว่าเดรัจฉาน ตอบดิ เอาความหิวหรือความอยาก มาตอบเขาอะ บางทีกินแบบทรมานด้วยย่างสดๆนะ โถเราถูกน้ำมันจากกระทะพุ่งมาถูกนิดเดียวเราก็บอก เจ็บแสบร้อน ใช่ไหม และนี่เราเอาพริกโรยด้วยเอาเกลือใส่ ย่างไฟ เอาเป็นๆเลยเหรอ เอากุ้งเป็นๆเลยเหรอ ถ้ามาไม่ ถ้ารู้ อาหารมื้อนี้ฆ่ามาเพื่อเราไม่เอา เห็นในการฆ่าไม่เอาสั่งฆ่าไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา เราจะฉันถามก่อน ปลานี้ตายยัง ตายแล้วเออ พรุ่งนี้ตายยังตายแล้วเออ ถ้ามาถาม เดี๋ยวสงสัย ถามซะก่อนให้เป็นเนื้อที่บริสุทธิ์เป็นเนื้อบังสกุล ไม่ต้องการ ชีวิตเรารอดเพื่อฆ่าอีกชีวิตหนึ่ง และหลายปีไปมันกี่ชีวิตล่ะ และโททำไปทำมามันเป็นนิสัย ไม่ได้มองเป็นเรื่องของชีวิตไม่ไม่ได้ไม่มองเป็นเรื่องของการเบียดเบียนไม่มองเป็นเรื่องของบาปกรรม ไม่เอา ไม่เอา เอาให้เข้าใจนะนี่แหละ มนุษย์ ที่สูงกว่าสัตว์ทั้งหลาย ก็คือความประเสริฐในทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ถ้าแค่เอาตัวรอด เลี้ยงชีวิตสัตว์ก็เป็นเขาก็ทำได้สืบพันธุ์สัตว์เขาก็สืบพันธุ์ สืบได้มากกว่าเราด้วยซ้ำไปบางทีที่ออกทีเป็นแปดตัวเก้าตัวเลยนะ บางอย่างก็ออกทีละตัว งั้นไปพิจารณาว่าเราต่างจากสัตว์ตรงไหน จึงชื่อว่ามนุษย์ผู้มีใจสุข หรือมนุษย์ผู้มีอริยปัญญา ไปพิจารณานะเอาละสมควรเวลา